เกม Wuthering Waves เปิดแล้วครับ อีกหนึ่งเกมที่กระแสดีมากๆ มาพร้อมกับตัวของตู้กาชา แล้วก็ตู้กาชาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวของ Tier List ครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายตัวของตู้กาชา แล้วก็มาจัด Tier List ของตัวละครน่าเล่นน่าเปิดในช่วงต้นเกมกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Wuthering Waves ครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมจากค่ายคุโระเกมนะ ก็กระแสดีเลยทีเดียวครับสำหรับเกมนี้ โดยเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยเล่นฟรีๆ แล้วก็เป็น Action Role Play ครับ เป็นเกมแบบ Open World ด้วยก็จะมีความคล้ายๆกับเกม Genshin Impact เลยครับ ซึ่งความโดดเด่นของเกมแบบนี้นะครับผมก็จะมาตกอยู่กับตัวของตู้กาชาครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายตัวของตู้กาชากัน หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมนี้มานะครับ เปิดเข้าเกมมาปุ๊บ เล่นตาม quest เนื้อเรื่องไปสักประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ตัวของการปลดตัวของตู้กาชามาเรื่อยๆ เรามาดูรายละเอียดของตู้กาชากันนะครับผม โดยตู้กาชาเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น สอง ประเภทหลักๆ ด้วยกันครับผม ก็คือ หนึ่ง ตู้ที่มีคำว่าอีเวนต์อยู่ด้านหน้า หรือว่าตู้อัป rate นั่นเอง ตู้พวกนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาหรือว่าวันจำกัดนะ อย่างรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง Jiyan ครับ มาพร้อมกับตัวของอาวุธประจำตัวของเขา ก็เวลาอยู่จำกัดเหมือนกัน ยี่สิบเอ็ด วันครับ ส่วนอีกตู้ประเภทหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของตู้ถาวรไม่มีระยะเวลาวันจำกัด โดยตัวละครในตู้ถาวรเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ตัวละครด้วยกันครับ ประกอบไปด้วย Encore Jianxin ลินหยาน Verina แล้วก็ Calcharo ครับ ซึ่งทั้ง ห้า ตัวละครนี้สำหรับในช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ และตู้ถาวรก็มีอีกหนึ่งตู้ครับสำหรับตัวของตู้อาวุธของเขา ถัดมาครับเรามาพูดถึง rate ของกาชาเกมนี้กันบ้างครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกม Genshin มาหรือว่า Honkai Star Rail มานะครับ ให้นึกถึงตัวของตู้อาวุธ หรือว่าตู้ Light Cone ได้เลยครับ การันตีเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ roll นะครับผม แล้วก็มี pity อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบห้า roll ขึ้นไป หรือประมาณสัก หกสิบห้า เนี่ยก็เริ่มมีโอกาสออกตัวละครหน้าตู้แล้วครับ โดยตัวละครเกมนี้เนี่ยจะมีการหลุด rate ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ หากว่าเพื่อนๆหลุด rate เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ ห้า ตัวละครที่อยู่ในตู้ถาวรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรง rate ก็จะได้ Jiyan มาเลยครับ ซึ่งการอัป rate เนี่ยก็มีตัวละคร ห้า ดาว แล้วก็ สี่ ดาว สาม ตัว เหมือนกับเกมอื่นๆเลยครับ ซึ่ง rate เนี่ยก็ตรงกันไปอีกครับ ตัวละคร ห้า ดาวมีโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละคร สี่ ดาวเนี่ยจะมีโอกาสออกอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ และทุกๆ สิบ ครั้งเนี่ยก็จะมีการออกม่วงแน่นอน หนึ่ง ครั้ง หรือว่า สี่ ดาวแน่นอน หนึ่ง ครั้งครับ เหมือนเกม Genshin Impact หรือว่า Honkai Star Rail ไปเลยครับ แต่ rate ของเขาเนี่ย Genshin เขาจะเป็น เก้าสิบ ใช่ไหม แต่เกมเนี้ยเขาจะเป็น แปดสิบ นะครับ ก็คือตู้อาวุธของ Genshin นั่นเอง หลุด rate ได้ หนึ่ง ครั้งครับสำหรับตัวละคร ส่วนตัวของตู้อาวุธนะครับ พิเศษกว่าหน่อยครับ ก็คือเกมนี้ตู้อาวุธจะไม่มีวันหลุด rate ครับ ก็คือได้อาวุธหน้าตู้แน่นอน แล้วก็การันตีอยู่ที่ แปดสิบ roll ครับ rate เหมือนกันครับ ส่วนในตู้ถาวรนะครับผม โอกาสที่เราจะได้ตัวละครเนี่ยจะสุ่มใน ห้า ตัวละครนะครับ ก็เป็นตัวละครหลุด rate ทั้ง ห้า ตัวละครนะครับ ก็แล้วแต่เลยครับว่าดวงเพื่อนๆเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหน ส่วนตู้อาวุธครับพิเศษอีกแล้ว ตัวของตู้อาวุธถาวรเพื่อนๆสามารถนี่เลยครับ ปุ่มด้านบนตรงนี้จะมีปุ่มให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนอยู่ครับ ก็คือเราสามารถเลือกอาวุธได้เลยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากใช้การันตีไปกับอาวุธอะไรครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากใช้การันตีไปกับซือเวทเราก็มากด confirm แบบนี้ครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับตัวของการันตีเนี่ยเขาไม่ reset นะครับถ้าเกิดว่ากรณีเขาออกทองมาก่อนนะ เราก็จะได้อาวุธนั้น แล้วส่วนการันตีเนี่ยเราค่อยมาเอาอาวุธนี้แบบนี้เป็นต้นครับ นอกจากตู้กาชาตรงนี้แล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งตู้ที่เกมเนี่ยเสริมเข้ามาก็คือตู้ผู้เล่นใหม่นั่นเองสำหรับตู้นี้เนี่ยเขาจะเพิ่มโอกาสให้เราได้รับตัวละครในตู้ถาวร โดยการันตีเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ ห้าสิบ ครั้งเท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆเนี่ยสุ่มกาชาในตู้นี้ไป ห้าสิบ ครั้ง เพื่อนๆก็จะได้ หนึ่ง ตัวละคร ห้า ดาวมาฟรีๆครับ ซึ่งบอกเลยว่าในช่วงเริ่มต้นเกมเกมแจกเยอะมากๆครับ โดยในการสุ่มกาชาในตู้ถาวรนะครับ เราจะใช้ตัวของเม็ดทองแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราสุ่มในตัวของตู้ที่เป็นตู้ถาวรนะครับผม ก็จะใช้ตัวของเม็ดฟ้าแบบนี้ ซึ่งมีการแจกเยอะมากๆในช่วงต้นเกมครับ หากผู้เล่นเกม Genshin Impact มาเล่นนะครับ อันเนี้ยก็คือเม็ดลุงนั่นเองครับ ส่วนตัวเนี้ยก็คือ Primogem ครับ แล้วเจ้านี่เนี่ยก็เป็นเม็ดฟ้าของเกม Genshin Impact นั่นเองครับโดยตัวของเม็ดกาชาเนี่ยแจกเยอะมากๆในช่วงต้นเกมนะครับ มีในจดหมายมา ยี่สิบ เม็ดแล้ว แล้วก็นี่เลยครับ ล็อกอินรายวันก็มีตัวละครแจกด้วย แล้วก็มีตัวของเม็ดกาชาแจกด้วย ในหัวข้อที่สี่เนี่ยก็คือเวลาเพื่อนๆเก็บตัวของ Union Level หรือว่าค่า เอ อาร์ นั่นเอง แรงประจนภัยของโลกนั่นแหละ เวลาเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในแต่ละ สิบ ระดับแบบนี้เราก็จะได้ตัวของเม็ดกาชามาเพิ่มอีกครับ เต็มไปหมดเลยนอกจากนี้เวลาเพื่อนๆ Union Level ถึง สี่สิบห้า ก็มีอาวุธ ห้า ดาวแจกฟรีด้วย มีตัวละครแจกในสถานการณ์ต่างๆอีกเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้เรียกว่าแจกหนักแจกเต็มตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้นเกมเลยครับ มาเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเปิดกาชาสาธิตให้ทุกคนดูกันหน่อยครับ โดยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดตัวของตู้โนวิดหรือว่าตู้ผู้เล่นใหม่ตัวนี้ให้ทุกคนดูกัน เขามีลดราคาด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะได้ใช้ แปด โล แต่ว่าเปิดสำหรับ สิบ โลครับ ไปลองดูกันครับแปดโลแรกของผมใน ไอ ดี นี้เลย ไป โอ้อะม่วงมาเลยครับ ม่วงแบบนี้แปลว่าเราได้ สี่ ดาวนั่นเองครับ อ่า สิบ โลแรกเรียบร้อยนะครับ มาต่อกันที่ สิบ โลถัดไปครับ โอ้ย ทองเลยก็ได้นะ แหมม่วงเชีย ข้ามได้เลยครับ อ้าว เป็น Baizhu อีกแล้วครับ ก็ แปด โลถัดไปครับ เป็น แปด ที่ได้ สิบ แล้วก็ม่วงเหมือนเดิมครับ อ่า เริ่มได้มาเป็นอาวุธนะครับผม อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะไม่แนะนำเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาตัวของเพชรนะ มาเปลี่ยนเป็นตัวของเม็ดกาชาถาวรนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมอยากจะทำให้ทุกคนเห็นครับว่าตัวของเวลาเราเปิดไปครบ ห้าสิบ แล้ว เราจะได้ตัวของตู้ถาวรตัวนี้มาครับ อย่าทำตามกันนะครับ ตัวเม็ดนี้มีแจกเยอะครับ เล่นไปอีกสักนิดหนึ่งเพื่อนๆก็จะได้ครบ ห้าสิบ เม็ดแล้วครับ แต่ในคลิปนี้ผมเสี่ยงตายให้ครับ ไปดูกัน โอ้โห การันตีที่เป็นการันตีจริงๆครับ ไม่ออกก่อนให้เลยครับผม โอ้โห แล้วไปชี้เนี่ยก็รักผมเหลือเกินครับ มา สิบโลนี้อย่าทำตามนะครับ อย่าเอาเพชรมาเปลี่ยนเป็นตู้ถาวรแบบนี้เด็ดขาด แต่ว่าเราจะมาดู ห้า ดาวกันครับ และนี่ก็คือแบบทองนั่นเอง เอ้ย ชึบ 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 โอ้ย ตื่นเต้น ห้าดาวตัวแรกของ ไอ ดี ผมได้แก่ ได้แก่ ได้แก่ นี่เลยกับ โอ้ Calcharo ครับผม โอ้ หนึ่งในตัวละคร damage หลักต้นเกมที่ดีมากๆครับ โดยหากเพื่อนๆเนี่ยเปิดได้ตัวละครซ้ำมานะครับ เกมนี้เนี่ยก็จะมีตัวของระบบกลุ่มดาวด้วยเหมือนกันนะ ก็จะเหมือนกับเกม Genshin Impact เลยครับ ก็คือจะมีการปลดกลุ่มดาวเนี่ยทั้งหมด หก กลุ่มดาวด้วยกัน ในเกมนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Resonance Chain ครับ ตัวละครซ้ำเอามาปลดความสามารถให้เก่งขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ครับ อ่า นี่เลยครับ หน้านี้เลยที่ผมอยากจะอธิบายทุกคนต่อครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ตัวละครหน้าตู้ที่เป็นแบบ ห้าสิบ โรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเนี่ยจะให้เพื่อนๆสามารถ select หรือว่าเลือกตัวละครที่เราอยากได้ในตู้นี้ตัวละครถัดไปได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยอยากได้ Verina มากๆ ผมก็กด confirm ไปแบบนี้ครับ ตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ Verina เลย หากเราเนี่ยเปิดตู้นี้ แปดสิบ roll นะครับ เราก็จะได้ Verina มาแบบแน่นอนนะครับ โดยเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ ตู้นี้เนี่ยจะมีอยู่เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ใน แปดสิบ roll นี้หากว่าเราสุ่มเรียบร้อยแล้ว ตู้นี้เนี่ยก็จะหายไปนะครับ นี่ก็คือตู้กาชาทั้งหมดครับ และทีนี้ก็มาถึงจุดไฮไลท์สำคัญของคลิปนี้แล้วก็คือ แล้วเราจะเปิดตัวไหนดีล่ะ ตู้ตัวของ Jiyan ควรเปิดไหม หรือว่าตู้ถาวรตัวนี้ควรเปิดตัวละครตัวอะไรมาเก็บเอาไว้ดี เล็งตัวไหนดี ผมรวบรวมเป็น tier list มาฝากทุกคนกันครับ โดยข้อมูลใน tier list เนี่ยผมก็ไปไล่ดูมาครับว่ามีใครเนี่ยเขาจัด tier list บ้าง ยกตัวอย่างเช่นครับ จากเว็บ Wuthering จี จี wutheringwaves dot gg หรือจะเป็น พี อาร์ วาย ไอ ดี เวน ดอท จี จี หรือจะเป็น wuthering lab dot com เราจะสังเกตครับว่าตัวละครที่อยู่ในระดับ tier สูงๆเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันครับ ก่อนที่เราจะไปรวบรวม tier list มาเป็นอันเดียวนะครับ อันดับแรกเลยอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเกม Wuthering Waves เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวละครอยู่ที่ สิบเจ็ด ตัวด้วยกัน แบ่งตามอาวุธแล้วก็ธาตุได้ดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งหากเราเนี่ยเอา tier list ทั้งหมดมารวมกัน บวกกับความคิดเห็นของผมลงไปนะครับ ก็จะได้เป็น tier list ของสึสึในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ครับผม โดยผมเนี่ยแบ่งตัวละครออกมาเป็น สาม แบบด้วยกันก็คือตัวละคร damage หลัก ตัวละคร damage รอง แล้วก็ตัวละคร support ครับ แบ่งเกรดออกมาเป็น S A B แล้วก็ C ครับ โดย tier list ใน Day วันของผมนะครับ ผมก็แนะนำตัวละครเป็นดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งตัวละคร damage หลักเนี่ยอย่าง Jiyan หรือว่า Calcharo Encore Danjin แบบนี้ครับ ก็น่าเอามาเป็นตัวเริ่มของเกมพอสมควรเลยครับ ส่วนตัวละคร damage รองนะครับ จะตกไปอยู่กับตัวละครอย่างยินหลิน ซึ่งยินหลินเนี่ยจะเข้าใน part ที่ สอง หรือว่าในอีก ยี่สิบเอ็ด วันถัดไปครับ ตัวละคร damage รองตอนนี้เราใช้ถั่วๆไปก่อนครับ ตัวอะไรมีตัวละครอะไรเอามา buff ได้ ก็พอหยิบมาใช้ได้ก่อน ยกตัวอย่างเช่นครับ ใครที่เล็งตัวของ Calcharo ไว้ ก็ควรที่จะรอยิ่งหลิง หรือใครที่ใช้ Jiyan เนี่ย ก็สามารถปั้น Mortefi หรือว่า Jianxin ออกมาใช้ก่อนได้เลยครับ ส่วนตัวละคร support นะครับผม ผมเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเขาที่สุดเลยครับ หากให้ผมเลือกหนึ่งตัวละครเท่านั้นนะครับ จากทั้งหมดในตรงนี้เนี่ย ผมจะเลือกตัวละครอย่าง Verina ครับ Verina เนี่ยเป็น support ที่ค่อนข้าง end game มากๆ หนึ่งตัวของเกมณตอนนี้ เพราะเขามีความสามารถในการ buff ด้วย เสริม damage ให้กับทีมด้วย heal ด้วยครับ เพราะฉะนั้นในตู้ถาวรของในเกมของผมเนี่ย ผมก็จะเลือกเป็น Verina นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากจะบอกหลังจากที่เพื่อนๆเห็น tier list นี้แล้วนะครับ จะบอกว่าอย่าไปยึดติดมากครับสำหรับตัวของ tier list เพราะว่าเกมเนี่ยเพิ่งเปิดมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ตัวละครยังน้อยมากๆครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ตัวละครกลุ่มนี้เนี่ยก็จะค่อยๆตก tier กันไปตามลำดับครับ ในตอนเริ่มต้นเลือกตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบแล้วก็เล่นไปได้เลยครับ เน้นอัพตัวละครเป็นตัวตัวไกด์ต่างๆเนี่ยจะมีความคล้ายกับเกม Genshin Impact มากๆครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับผม เรียกว่าเป็นคลิปเปิดประเดิมสำหรับคอนเทนต์ Wuthering Waves ของช่องสึสึเลยนะ ใครอยากให้เร่งรีบทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวไปเดินเล่นกับ rover ต่อแล้วนะครับผม ไปสำรวจกันต่อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.